ณโรงเรียนอีกแล้วทุกคน วันนี้เพื่อน Takky กลับหมดแล้ว เพราะว่าครูให้เวลานะคะ ให้เวลาที่จะอ่านหนังสือเตรียมที่จะสอบวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วคุณครูก็ให้อ่านสรุป <gasps> เป็นครั้งแรกค่ะ ข้อความสามหน้ากระดาษ แล้วจะต้องสรุปออกมา Takky ก็สรุปออกมานะคะ ทีนี้ก็จะสอบวันศุกร์นี้คุณครูก็เลยให้เวลา แต่ใครจะกลับบ้านก็ได้ ใครจะอยู่นี่ก็ได้ แต่ Takky ก็เลยเลือกอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าถ้ากลับบ้านไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนก็รู้ว่าทำไม <laughs> ทีนี้ Takky ก็ทำเสร็จแล้วก็จะฝึกนะคะ เพื่อนกลับหมดแล้ว อ่ะ ไม่มีใครเลย เหลือคนเดียว คุณครูให้เวลาชั่วโมงครึ่งนะคะ free time ใครจะทำอะไรก็ได้ จะเตรียมตัวสอบ จะอ่านหนังสืออะไรก็ได้ เนาะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ Takky ก็เลือกที่อยู่ที่นี่นะคะทุกคน เป็นการเรียนที่โหดมาก โหดมากทำไมใช่ไหม เพราะว่าตอนที่ Takky สัมภาษณ์เนาะ คุณครูก็ให้ขึ้นมาชั้น C เลย เพราะอะไร เพราะเราเรียนมาแล้ว คือคำว่าเรียนมาแล้วก็คือเรียน ถ้าใครจบปริญญาเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะให้มาอยู่ที่ชั้น C D C ส่วนใหญ่ก็คือ C ทีนี้ Takky ก็ไม่ได้เริ่มเรียนจาก ไม่ได้เริ่มจาก A B C D A B C D ไม่ได้เริ่มจาก basic เริ่มจาก High เลยค่ะ เราก็ยังไม่ได้รู้หลักการเท่าไหร่ ทีนี้ก็มานั่งทำความเข้าใจเอง และก็ทำข้อความในหนังสือนี้ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะคะ จะต้องอ่าน หลักการอ่านเราก็ยังไม่รู้เลย แต่ว่า Takky ก็ศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ การอ่านผสมคำเหมือนบ้านเรานั่นแหละ จะต้องมีพยัญชนะสระผสมกันแล้วก็อ่าน แต่ดีหน่อยว่าพยัญชนะสระเขาไม่เยอะเหมือนบ้านเรา <laughs> ที่ก็พออ่านได้อ่านง่ายเนาะ แต่จะแปลออกหมดไหม ไม่จ้ะ <laughs> ก็มา translate มาแปลด้วย แล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็นั่งเรียน ประสบการณ์การเรียน ทุกคนถามว่ายากไหม มันยากนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้อะไรเลย แล้วเรามาเริ่มจากชั้นสูงๆ โอเคแหละ เราพอรู้หลักการการเรียนก็ไปได้นะคะ พรุ่งนี้ Takky จะสอบ ยังไม่ได้สอบพวกนี้หรอก แต่คุณครูให้เตรียมไว้ว่า ในตอนสอบนะ ครูให้เราอ่าน 3 หน้ากระดาษใช่ไหม แล้วเรามาสรุป แล้วในวันสอบจริงให้แต่แผนรูปภาพมา ไม่มีแท็กใดๆเลย ไม่มีตัวหนังสือใดๆเลย ให้เราเขียนและอธิบายเอง ดูซิจะทำได้ไหม <laughs> สู้ๆ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะทุกคน ใครที่เรียนอยู่ตะกี้ก็ให้กำลังใจนะคะ ใครที่ไม่มีเวลาก็ใช้เวลาอยู่โรงเรียนนี่แหละค่ะ ถึงจะไม่มีใครเราก็โอเค นั่งคนเดียวก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าห้องก็สว่างโอเค <laughs> นั่นแหละค่ะ ตะกี้ก็เตรียมนะคะ เตรียมที่จะสอบวันพรุ่งนี้มาดูว่าวันพรุ่งนี้จะสอบได้เยอะแค่ไหน ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ทุกคนให้กำลังใจตัวเองด้วย <laughs> โอเค สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองก็จะผ่านตอนไหนนะ เพราะว่าที่นี่เนาะ ถ้าไม่มีใครดูแลลูกให้ ก็ไม่ได้มา พอดีป๊าป๊าก็โอเคเสียสละทำงานอยู่บ้าน ไม่ใช่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แล้วจะทำงานตอนบ่ายถึงตอนเย็น ตอนที่แม่สามารถไปบ้านได้ คืองานป๊าป๊านี่มันสามารถยืดหยุ่นได้เนาะ <gasps> ก็ดีหน่อยค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่สวีเดนนะคะ ก็คือ ต้องดูแลครอบครัวตัวเอง ไม่มีใครที่จะมาเอื้อเฟื้อเราได้ตลอดเวลา ไม่เหมือนที่บ้านเราเนาะ ที่ไทยแลนด์ก็จะมีปู่ย่าตายาย คอยช่วยเหลือ คอยดูแลลูกหลานให้ แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ ก็พยายามดูแลครอบครัวตัวเองให้ดีที่สุดเนาะ ก็ถามว่าคิดถึงบ้านไหมก็คิดถึงนะ คิดถึงพ่อแม่ที่มีคนช่วยดูแลลูกให้แล้วเราก็สามารถทำนู่นนี่นั่นได้หลายอย่าง แต่ที่นี่เราจะต้องแบ่งเวลาหลายอย่าง ถ้าพ่อต้องทำอะไรอย่างหนึ่งแม่ก็ต้องเสียสละดูลูก ถ้าแม่ต้องทำอะไรอย่างหนึ่งพ่อจะต้องเสียสละดูลูก ไม่มีคนอื่นที่อยากจะมาช่วยเราได้ตลอดเวลา เราก็จะไปฝากใครได้ตลอดเวลามันก็ไม่ได้ มันก็เป็นครอบครัวเรานะเนาะ ก็เลยทำให้คิดถึงบ้านนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็แก้ไขสถานการณ์ไปวันๆ <laughs> เนาะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ Takky ด้วยนะคะ ให้จบเร็วๆ ก็อยากจบเร็วๆ ก็อยากจะมีงานทำเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็รอโรงเรียนลูกอยู่ ถ้าลูกได้โรงเรียนแม่ก็จะสบายขึ้น ก็จะมีเวลามากขึ้นนะคะ ก็จะไม่ได้รบกวนใคร โอเค สำหรับวันนี้ก็เรียนต่อค่ะ ให้กำลังใจ Takky ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย